ไหนเอ่ย ไม่ เอา ไม่ กดหรือยังอ๋อกดแล้วกดแล้ว มาทางไหน
และตอนนี้นะฮะและตอนนี้นะครับกำลังมาแล้วนะครับ
จะมาทางไหนมาทางนู้นเหรอ บ้าข้างหน้าก็
ผมต้องขอพลังเสียงที่ดังกว่านี้ขอเสียงให้กับพี่พร้อมและพี่บอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ อ่า เราจะแบบ วันนี้ พูดเลยว่าเราจะชิวๆเพราะว่าเราชิวตั้งแต่ตอนมาแล้ว
ชิวดิ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ เพลงก็ร้องไม่ได้ครับ สวัสดีครับ
ผมจะบอกว่าวันนี้ผมจะมาติวแบบชิลที่สุดในสามโลกให้ดู สวัสดีครับ
สวัสดีครับและขอเสียงอีกครั้งหนึงครับผม
สวัสดีครับ อ่ะ อ่ะเรานอนได้ยัง นอนได้ยัง
ได้ ได้สิ
เราบอกว่าเราจะมาติววันนี้คือผมคิดไว้แล้วว่าวันนี้เราจะมาติวแบบสบายที่สุดในสามโลก เป็นการติวแบบครั้งใหม่ที่เราจะไม่เคยทำมาก่อนด้วย นั่นก็คือการ
นอน
อ๋อคุณจะนอนกันคุณจะนอน
เอ๊
เย้
ะ ข้าวเอาเอ้ย
เฮ้ย
เป็นไงบ้างฮะวันนี้ ได้ติวอะไรยังฮะ
ติว
ตั้งใจติววะเนี่ย วิชาอะไรวิชาอะไร ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้ไม่กระทั่งวิชาเนี่ยติววิชาอะไรกันครับวันนี้
ไม่รู้
ภาษาอังกฤษ ฮะ อ๋อ โอเค
อะไรวะ
อ่ะโอเคก็ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งแบบอยากให้ น้องๆดูมองหน้ากันแบบสงสัยว่าคุณสองคนคือใครใช่ไหมไม่รู้จักเลยใช่ไหม ไม่รู้จักเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่อยากรู้จักเหรออยากรู้จักไหม
กูกูมาผิดที่ไปเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาผิดพอ อ่ะอยากจะก่อนอื่นอยากอยากพูดความรู้สึกตัวเองก่อนว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยเห็นสีข้ามพร้อมชัดขนาดนี้มาก่อน
อิจฉาถ่ายให้ดูหน่อย
ถ่ายให้ดูหน่อยจะตีจะตีหลายคนเลยนี่เนี่ยอ่ะแนะนำตัวก่อนดีกว่าครับว่าคุณสองคนเป็นใครชื่ออะไรบ้างตอนนี้
สวัสดีครับผมบอนซ์ ณดลครับผม
ครับ ตบมือ สวัสดีครับผมเหนือทิศเหนือครับ <laughs> สวัสดีครับผมพร้อม ราชภัทรครับ
หนาวไหม
ลองถามพี่ พร้อมหนาวไหม
หนาวไหม
ไม่หนาวแอร์ไม่ได้ตกนี่ทำไมอ่ะเราจะมากอดให้ความอบอุ่นเหรอหรืออะไร
หรือยังไง
ได้ดิ
คุณ
โอ้โห
โอ้ยคุณก็คุณก็ต้องแข่งกับหลายคนนะดิต่อคิวก่อน ต่อคิวก่อนพอดีเราแบบอยากเก็บทุกคนไว้ในหัวใจ
โอ้ย
คนเดียวมันไม่พอ พ่อสอนไว้ เอาจริงป้าในซีรีส์กูน่าสงสารสุดแหละ
โอ้ คนละมาก็คนละมา
เมื่อวานแหมไม่ได้ดูเมื่อวานไม่ได้ดูเนี่ย
เอ้ย
เมื่อวานไปมหาลัยมาฮะ เออ เมื่อวานอะไรนะ ทำไมถึงอะไรคำถาม
ไปดู
ทำไมดูน้องคำหารเท่อะคนเท่
โอ้
ดึงทรง
ลองดึงทรง
อ่ะโอเค
ดึงทรง
อย่างน้อยเราก็จะเป็นค่ายค่ายเกี่ยวกับการเกี่ยวกับการศึกษาเนาะก็ขอมาคำถามเกี่ยวกับการศึกษานิดนึงนะฮะอ่ะก่อนอื่นอยากจะรู้ว่าทั้งสองคนตอนนี้ศึกษากันอยู่ที่ไหนบ้างคณะอะไรมหาลัยอะไร
อันนี้ผมเรียนจบนะฮะจบที่คณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเอ่อมธรรมศาสตร์ครับผม
สกรีนอะไรของแก
อ่า
โทรใช่ไหม
ครับตอนนี้ผมก็เรียนอยู่ที่คณะ นิเทศศาสตร์ครับมกรุงเทพครับอ่ะ
อ่ะโอเคครับโอเคก็
มา ไม่ถ้าถ้าน้องมีอะไรถามพวกพี่ได้เลยครับทั้งคนที่เรียนอยู่แล้วมีมีทั้งคนที่จบแล้วแล้วก็คนที่เรียนอยู่ด้วยอยากรู้แบบ
ถามว่าอะไร
part ไหนเดี๋ยวตอบให้หมดเลย เราจะชิลกันจริงๆวันนี้
เออตำนาน
อ่ะ
ถามมาต่อไปถามใครบอกด้วย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
ว่าอะไรถามดิเร็ว
ขยำชุดคำถามที่เตรียมมาทิ้งไปให้หมดเลยอยากให้น้องได้คุยกับพวกคุณสองคนมากที่สุด
ถามว่าอะไรวะ
มีใครมีคำถามอยากถามพี่ทั้งสองคนไหมยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ไว้มาเลยคนแรก
อ่ะ
แล้วถามว่า
เดี๋ยวพี่ริวเดี๋ยวพี่ริวจะพาไปให้เอาไมค์ไปหานะฮะ
อ๋อเดี๋ยวเอาไมค์ไปฮะเกี่ยวกับการเรียนนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเมื่อเช้ากินอะไรมาอย่างงี้นี่ไม่ได้นะ
เรียนเหรอ เอานะทำไงดี
ที่มีวิธีการแบบว่าเอ่อ เลือกคณะที่ชอบยังไงคะแบบว่าที่โดนใจอะค่ะเพราะว่าหนูก็ยังหาแบบยังไม่ได้เลยอยู่ม หก แล้ว
เลือกคณะที่ชอบยังไงอะฮะคือถ้าส่วนตัวพี่เนี่ยตอนที่พี่เลือก เลือกเอกจริงๆอะนะไอตอนที่เลือกคณะตอนที่อยู่ม หก อะ พี่ก็ไม่ได้เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนแรกสิ่งที่พี่อยากเรียนนะพี่อยากเรียนอยากเรียนวิศวะคอมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ไงเราเป็นเด็กติดเกมอะเนอะวะเราอยากสร้างเกมเพื่อแบบเฮ้ย
เข้าใจเข้าใจ
เออแต่ว่าด้วยความที่เราเรียนเอกตอนนั้นเรียนสายฝรั่งเศส ซึ่งเรา เต็มตัวดีมากเลยแบบขอหนังสือเพื่อนมาดูว่าแบบเฮ้ยห้องวิทย์คณิตเขาเรียนกันยังไงวะ
อ่า
สรุปไปดูเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนแบบเหมือนแผนนะว่าสรุปเขาไม่รับไม่รับสายศิลป์ <laughs> รักแต่วิทย์คณิต
อ่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ยแล้วเราเราจะเรียนอะไรวะเราก็เลยมาดูว่าสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถนัดอะมันคืออะไรซึ่งตอนนั้นผมถนัดภาษาอังกฤษเพราะว่าคะแนนภาษาอังกฤษผมอะดีอะ
ทำไม
ล้นหลามล้นหลาม
มันมันล้นอะ
ล้นหลามโอเค
คือแบ่งให้เพื่อนยังได้อะ
โอ้โห
ยังไงล่ะน่าหวั่นใจวะ
แบ่งให้พี่ป่ะ
น่าหวั่นใจน่าหวั่นใจชิบหาย
นั่นแหละครับผมแต่คือนั่นแหละผมก็เลยเลือกเอกภาษาอังกฤษใช่
มีมีคนขี้โม้นะ
คือสี่อันดับอะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ่าก็คือเหมือนเหมือนกับว่าที่พี่บอลพูดเมื่อกี้ก็ประมาณประมาณว่าคือด้วยความ
ครับ
ปวดท้องวะปวดท้องเฉยใจเย็นๆนะใจเย็น
ที่ว่า อ่าเรียนมปลายมามันมันไม่สามารถแบบไปคณะที่ตัวเองชอบได้ก็เลย
ใช่ อือฮึ
มานั่งดูว่าคณะที่ตัวเองเรียนเก่งหรือแบบคณะที่ตัวเองแบบทำได้เนี่ยคือคณะอะไรเขาก็เลือกคณะนั้นแต่จริงๆมันก็
หล่อมากเลยอ่ะปวดท้องเพราะความหล่อแน่เลย ไม่หล่อไม่แล้วด้วยความที่เรานั่งหน้าขนาดนั่งตรงข้ามเขาเลยอ่ะมันเลยแบบ
พี่ก็พูดเลยว่ามันเป็น based on two จริงต่อให้สมมติว่า
เซ็กเคอ่ะมันแบบ ตื่นเต้น
ต่อให้แบบน้อง ตั้งใจแบบอยากจะเข้าแบบอย่างพี่บอสเนี่ยวิศวะคอมเนี่ยแต่ว่า ลืมไปว่าเราอ่ะเรียนสายศิลป์อย่างเงี้ยเรา
คือเขาไม่รับกูอ่ะ <laughs> คุณทำยังไงได้ ก็ต้องไปเรียนอย่างอื่นนึกออกไหม
ใช่ใช่แต่ของพี่มันก็จะมีเคล็ดลับของพี่ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะเลือกคณะที่ชอบหรือคณะที่แบบเราอยากจะเรียนจริงๆอ่ะเรามานั่งดูเลยว่าเราอ่ะชอบทำอะไรคือบางคนเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เราทำอ่ะมันเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเอ่อน้องชอบบางคนชอบประดิษฐ์อย่างเช่นน้องผู้ชายเนี่ยบางคนโอ้โหพี่แม่งผมชอบคอมพิวเตอร์มากเลยประกอบคอมสิบเครื่องต่อหนึ่งวันผมก็ทำได้
โอ้โห
อันนั้นอันนั้นก็คือมันก็จะเป็นความชอบแต่น้องชอบหรือน้องทำไปโดยที่น้องไม่รู้ว่าไอ้สิ่งพวกนี้แหละมันสามารถเอาไปต่อยอดหรือเอาไปเลือกสาขาเรียนได้
อ่า ใช่ไหมล่ะ
หรือว่าบางคนน้องผู้หญิงบางคนเนี่ยโอ้โหบางคน
นี่ถามน้องเลยน้องชอบอะไรน้องชอบอะไร
อ่าน้องชอบอะไร
น้องชอบพี่ค่ะ
อ๋อ
เห็นปะล่ะ
เป็นไงล่ะ
จะผ่านมากี่ปีเราก็จะได้คำถามและคำตอบที่เหมือนเดิม
ผมว่าแล้วแหละตอนถามไปในหัวกูมาแล้ว
อ่าถ้าสมมติว่าให้เลือกเลือกหนึ่งอย่างที่ชอบอย่างเช่นหนูชอบร้องเพลงหนูชอบเต้นหนูชอบเล่นดนตรีหนูชอบช่วยเหลือคนอื่นหนูชอบประดิษฐ์โน่นนี่นั่นลองเลือกมาสักหนึ่งอย่าง
หนูชอบออกแบบค่ะชอบวาดรูป
อ่ะถ้าออกแบบ
มันก็ชัดอยู่แล้วนะ
ก็ชัดอยู่แล้วไงก็เป็นก็มันก็จะเป็นคณะพวกสถาปัตย์อย่างเงี้ยครับ
อ่าพี่วอ
ใช่เป็นสไตล์แบบคณะของพี่วอแต่ว่าสถาปัตย์มันก็จะมีหลายแบบมันจะมีทั้งออกแบบเสื้อผ้าออกแบบโครงสร้างที่มันเป็นบ้าน
วิน่ารักมากเหมือนจะมอง
บ้านลาบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าน้องชอบแบบไหนน้องก็ลองไปศึกษาดู
วันละ
interior
ได้แต่ถ้าแนะนำที่แนะนำน้องจริงก็จะเป็นสถาปัตย์ครับหรือว่าจะเป็นบางบางมหาลัยมันจะเป็นพวกเกี่ยวกับเขาจะเรียกว่าคณะศิลป์ศิลป์ศิลปะเลย อะไรแบบนั้น
อ๋ออ๋อที่เป็นวาดรูป
ใช่ใช่
มันแล้วแต่คณะแบบว่าเอ้ย
นฤมิตนฤมิต
คณะนี้ของมหาลัยนี้เรียกอย่างนี้ของมหาลัยนี้เรียกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ก็ต้องลองศึกษาดู
น้องน้องก็อย่าไปคิดว่าเอ้ยพี่เรียนคณะนี้แล้วมันจบมามันจะทำงานอะไรได้หรือเปล่าจริงๆมันทำงานได้เยอะมากเลยนะคือคืออย่างเช่นอ่ะถ้าน้องวาดรูปเนี่ย ถ้าเป็นแบบถามคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะพูดว่าโอ้ยวาดรูปมันทำอะไรได้มันก็จะมีแค่พวกศิลปะที่เขาขายกันพวกคนที่แบบอายุเยอะๆแก่ๆใช่ป่ะแต่
อาจารย์เฉลิม
เออแบบอาจารย์เฉลิมอะไรอย่างเงี้ยน้องบางคนไม่รู้หรอกแต่ว่าก็จะเป็นสไตล์นั้นแต่ถ้ามาถามคนสมัยเนี้ยที่พวกพี่จบไป
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
พวกพี่บอกเลยว่า
พร้อม
ตอนเนี้ยมันใช้ศิลปะในการดำเนินชีวิตหรือว่าสังคมเนี่ยต้องการศิลปะเยอะมากเพราะว่าศิลปะมันเป็นแขนงหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นความบันเทิงกับชีวิต
แกแกว่าแขนมันโดนหลายคน บอลหล่อมากเลยไม่ตายเหรอ
อ่าฮะ
เหมือนกันใช่ครับก็จริงๆมันมีเยอะลองลองไปศึกษาดูครับมันมีเยอะครับอ่ะขอบคุณมากครับ
มึงตอบยาวมากเลยนะ
ก็ชิลไงเรามีเวลาคุยกับน้องตลอด
อ๋อได้เลย
เอออ่ะมีใครอยากถามอีกไหมน้องผู้ชายถามได้นะครับพี่บอกเลยว่า
ยังไงน้อง
ตอบได้หมดเลย
น้องบันนี่ยังไง
นู่นไง โบกมือ
จำไม่จำไม่ได้หรอ จำได้ เมื่อวานนี่ลงตั๋วอยู่เห็นอยู่
ทำไมผมไม่เห็นด้วย
เขาบอกว่า
เอาเหรอโทษทีอ่ะ
คำถามคืออะไรฮะ
ถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงพี่บอลอยากเป็นอะไรคะ
ถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงอยากเป็นอะไรจริงๆผม คิดไว้แล้วล่ะตั้งแต่ตอนเรียนแล้วว่าผมอยากเป็นอาจารย์มหาลัย
อืม
แล้วสิ่งที่มหาลัยที่เลือกต้องเป็นธรรมศาสตร์เท่านั้นด้วย
โห
คือแบบ คือผมอยากเป็นอาจารย์สอนภาษาสเปนที่ที่มอทอมากเพราะว่าเหมือน คือด้วยความที่ตอนที่ผมเรียนสเปนที่ที่ธรรมศาสตร์อะ เอกสเปนมันยังไม่ได้ตั้งขึ้นฮะแล้วเหมือนเรา เราเป็นรุ่นแรกๆเลยที่อาจารย์เขาสอนสเปนอะแล้วเหมือนมันแบบมันผูกพันกับอาจารย์อะนึกออกไหมมันเหมือนเราสร้างมาด้วยกัน
อ่า เหมือนอยากสานฝัน
เออแล้วแบบ
เหมือนอยากสานต่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนตอนที่อยู่อยู่ปีสี่อ่ะมันเป็นเอกพอดี นึกออกไหมแล้วเนี่ยเรียนไม่ทันตอนที่มันเป็นเอกเว้ยเพราะว่าจบมาก่อนนี่ก็เลยแบบว่า อยากไปเป็นอาจารย์แล้วรู้สึกว่าอาจารย์เอกสเปนที่ธรรมศาสตร์เขาแบบ
มันเก่งมันมันเก่งโก้เหรอ
passion อ่ะ เออมันดีอ่ะแล้วแบบเขา
มันเท่มันวัยรุ่น
เขามี passion ในการสอนอาจารย์ก็แต่งตัวมาเท่ในการสอนอ่ะเออนั่นคือคือชอบก็เลยคิดไปแล้วแหละว่าอยากจะเป็นอาจารย์ สอนสเปนที่ธรรมศาสตร์แต่ว่าการที่จะเป็นอาจารย์มหาลัยอ่ะ มันไม่ใช่ว่าจบปตรีแล้วมาเป็นได้นะเว้ย
เออ
คือต้องไปเหมือนแบบ
มันต้องมีสอบเนี่ย
ไปเรียนปอ
อันใหม่อ่ะแบบแบบแผนใหม่ต้องจบปเอกถึงจะไปเป็นอาจารย์มหาลัยได้ธรรมศาสตร์อ่ะ
สองขีด
อ๋อ
นั่นแหละผมก็เลยคิด
เรียนมอโทดิพี่ก็เรียนมอโทต่อไง
ตอนนั้น นั่นแหละก็เลยแบบว่าเฮ้ย ยากแต่ว่ามันก็แต่ว่าที่อยากเป็นจริงๆคืออยากเป็นอาจารย์มหาลัยใช่ฮะ
อันอันนี้แบบอยากสานฝันให้คุณบอลนะก็คือ
ครับ
คุณอยากอยากสอนคนอยากเป็นอาจารย์ใช่ไหม
ใช่
อย่างน้อยสอนน้องแล้วกันเอาเป็นภาษาสเปนได้ไหม
อ่ะ
เอาคำคำสักคำหนึ่งที่น้องอาจจะได้ใช้บ่อยอย่างเช่นถ้าเกิดคำว่ารักในภาษาสเปนนี่พูดยังไง
ผมรักคุณอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่
Te quiero
Te quiero
เอา te amo เดี๋ยว
แต่เกียร์
te amo มันน่าจะแบบ
อ๋อ te amo te amo
น้องๆน้องๆต้องกลับมาขอบคุณนะที่พี่บอลสอนให้น้องๆรู้จักคำว่ารักอ่ะ
te amo เฮ้ย มายังไงวะ Te amo ใช่ภาษาสเปนโหแล้วผมบอกเลยนะถ้าคุณเรียนภาษาสเปนอะ ปวดหัวมากเอาจริงถ้าไม่มี passion จริงเรียนไม่รู้เรื่อง <laughs> เป็นการติววะ
ติวติวติวอ่ะ
ใช่ใช่ครับผม
ขอบคุณมากครับอ่ะน้องคนอื่นไหม
อ่ะพี่พร้อมบ้างดีกว่าถ้าพี่พร้อมไม่ได้เป็น นักแสดงนี่อยากเป็นอะไรฮะ
ถ้าผมไม่ได้เป็นนักแสดงเหรอผมยังเป็นศิลปิน
อ๋อ
ศิลปินศิลปินเพลงครับคือผมเป็นคนที่รักในดนตรีมากผมคือ พูดง่ายคือตั้งแต่ตั้งแต่แบบจำความได้จนโตจนถึงทุกวันนี้คือชีวิตผมมันดำเนินการด้วยเสียงเพลงทั้งชีวิตเลย
ใช่คนอื่นร้องตื่นมานี่คลอดจากแม่ได้ร้องอูแวอูแวคุณร้องยังไงฮะ
เอโดลาเอโด เห็นปะล่ะ
ครับผม
สำเนียงได้เลยไม่คือ เราผูกพันกับเสียงดนตรีมาตั้งแต่เด็กเพราะว่า ไม่ว่าเราจะแม่แม่พี่เป็นคนที่ตื่นเช้ามาแล้วเป็นไรไม่รู้จะชอบกดวิทยุหรือว่ากดอะไรที่มันเป็นแผ่นเสียงเป็นเพลงแล้วตื่นเช้าขึ้นมา
อ่า
พี่จะได้ยินเสียงเพลงก่อนลืมตาเสมอ ไม่ว่าจะตื่นเช้าทุกเช้าเลยก็จะเพลงมาแล้วเข้าหูมาก่อนเลยก่อนที่จะลืมตามาอีก
ลืมตามองฉันดีๆอีกครั้ง
ไม่ เพลงนี้
หลับตาสักทีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไฟดับเลยเหรอ
ไฟดับเลยเหรอ
เฮ้ย
เปิดไฟนะคะเปิดไฟหน่อย
น่าสนใจนะ
เนี่ยคือแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราจะทำให้คนมีความสุขจากเสียงเพลงที่เราสร้างขึ้นมาให้ได้
อ่าน่าสนใจ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย เลือกที่อยากจะเป็นศิลปินมากกว่า
เคยเคยคิดไหมว่าตัวเองอยากอยากเป็นพนักงานบริษัทอะไรเงี้ยเคยคิดไหม
ไม่เคยเพราะว่าต้องบอกเลยว่า พี่ใช้ชีวิตมากับผมใช่ป่ะพี่รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนที่ทำอะไรไม่จำเจ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่อยู่นิ่งๆไม่อยู่เฉยๆแล้วก็เป็นคนที่เบื่ออะไรที่มันซ้ำๆซากๆยกเว้นการเปิดเพลงวน
อ่า
ชิลไงชิล
อ่าฮะอันนี้เห็นด้วย
อันนี้ใช่ก็คือผมเป็นคนที่หาอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเสมอแล้วเวลาการที่เราไม่ว่าเราจะเป็นอ่าข้าราชการหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทเนี้ยข้อดีของมันก็มีนะน้องแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะกับชีวิตแบบที่พี่ชอบอะไรเงี้
อ่าเป็นข้าราชการ
แล้วแต่ไลฟ์สไตล์คนละกันใช่
ยพี่ก็เลย ใช่ใช่พี่ก็เลยแบบเลือกที่จะตัดออกไปเลยพวกเนี้ยพี่ก็เลยแบบโอเคถ้าฉันไม่เป็นศิลปะไอเป็นเป็นศิลปิน ฉันก็จะเป็นแค่ ซี อี โอ คนหนึ่งที่จะสร้างบริษัทขึ้นมาเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง ครับเป็นไงล่ะถามสั้นๆแต่ตอบยาว
อ่ะ ถามสั้นๆแต่ตอบยาวเป็นไงล่ะ
มีอีกไหมฮะมีคำถามอีกไหมฮะ
มีไหมครับมีไหมครับ
เฮ้ย ผมเห็น
อืม
อ๋อไม่ไปนู่นแล้วโอ้โห
อ่า
ถามว่าอะไรดี
เอ่มเรียน
ใหม่ standby
นิเทศนี่ยากไหมคะเป็นยังไงบ้าง
นิเทศเรียนยากไหมฮะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
นิเทศพี่บอกเลยว่าไม่ยากครับนิเทศเป็นคณะที่ง่ายมากไม่ค่อยมีสอบด้วยสอบไฟเออมันจะมีแค่สอบ final บางวิชาเช่นว่าน้องเรียนเทอมหนึ่งแปดตัวน้องจะได้สอบแค่สองตัวหรือตัวเดียวเท่านั้นแต่ว่านิเทศอ่ะมันจะเป็นเหมือน เวลาที่ เขาสอบกันข้อกานิเทศมันจะเป็นการแบบการไปทำหน้างานหรือการ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแสดงให้ครูดูเหมือน present project นู่นนี่นั่นมากกว่าครับมันไม่ได้
คุณเรียนเอกอะไรนะบอกน้องหน่อย
ผมเรียนเอก Creative Branding ครับก็คือเหมือนเรียนเป็น ซี อี โอ เลยครับเรียน
อ๋อสร้างแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่สร้างแบรนด์ขึ้นอย่างเดียวแต่ว่าจริงๆนิเทศอ่ะ พื้นฐานมันจะได้เรียนเหมือนกันหมดเลยพวกการแสดงการแสดงได้เรียนเหมือนกันหมดเลยครับแล้วก็ ความยากของคณะนิเทศอ่ะมันมีแค่อย่างเดียว ถ้าคนที่ไม่ได้รักในการใช้ชีวิตอย่างบ้าคลั่งหรือว่า เป็นบ้าในแต่ละวัน อย่าเข้า เพราะว่าคณะนิเทศคือคณะที่ต้องใช้พลังชีวิตเยอะมากในการดำเนินหรือว่าในการเข้าไปเรียนคณะนิเทศน้องจะสังเกตไหมว่าเคยเห็นรุ่นพี่นิเทศกับรุ่นพี่คณะอื่นไหมรุ่นพี่คณะวิศวะก็จะเป็นแบบโอ้ย หล่อๆเนี้ยบๆถูกไหมอ่ะคณะนิเทศนี่แต่งตัวซิ่งมาเลยอย่างเท่เลย
อ่า
คือมันจะเป็นเอกลักษณ์ของนิเทศครับนิเทศจำไว้ว่าเรียนนิเทศให้เรียนเหมือนคนบ้า ใช้ชีวิตเหมือนคนบ้า เราจะไม่อายคนอื่นเราจะทำอย่างที่คนอื่นเขาไม่เคยทำกันเราจะทำอย่างที่คนอื่นเขาไม่กล้าที่จะทำนั่นคือนิเทศศาสตร์ครับ
เป็นไงล่ะ เป็นไง
ใช่
คำถามกี่พยางค์นะเมื่อกี้ <laughs> แล้วถ้าสมมุติว่าอยากอยากเป็นพระนี่ต้องมาเรียนนิเทศไหมฮะ
เยอะ ไม่ต้องเรียนครับ
อ๋อข้ามไปเลยครับคำถามต่อไปครับ
มันเทศอย่างเดียวไม่ต้องเรียนมันไม่ได้มันไม่ต้องมีครับ
อ๋อโอเคโอเคโทษโทษโทษ
ใช่ครับ
มีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะ
พูดน้องผู้ชายถามได้นะ ถามได้นะอยากอยากถามอะไรนู่นนี่นั่นถามได้หมดเลย
เวลาที่พี่ท้อหรือเครียดมีวิธี คลายเครียดตัวเองยังไงคะ
เวลาท้อหรือเครียดมีวิธีคลายเครียดยังไงหมายถึง